Pokémon Go ปรากฏการณ์ชนิดใหม่ทางไอที Pokémon Go เป็นปรากฏการณ์ชนิดใหม่ทางไอทีที่ได้กลืนอเมริกา ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์เร็วปานพายุ และก็ยังจะเคลื่อนที่ไปสร้างความสนุกให้กับส่วนที่เหลือของโลกเร็วๆนี้ แม้จะเพิ่งถูกปล่อยตัวออกมาเพียงแค่สัปดาห์เดียว แต่แอปเนี้ยกลับล้ำหน้าทวิตเตอร์ในด้านความถี่ของการใช้งานต่อวัน จนทำให้หุ้นของ Nintendo พุ่งสูงขึ้นกว่า 20% Pokémon Go เป็นแอปที่ทำให้ผู้เล่นสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับทุกอย่างในโลกของโปเกมอน ในขณะที่ยังอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ผู้เล่นพยายามที่จะจับ monster ฝึกมันก่อนจะใช้มันต่อสู้ ในระหว่างที่ปรับระดับตัวเองขึ้นตามไปด้วย แอปนี้ถูกติดตั้งลงในโทรศัพท์มากกว่า Tinder แล้วนะ ว่าแต่คุณจะเดินไปโปเกสต็อปทำไม หากว่าคุณสามารถขับรถ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลเวลอุบัติเหตุและอาชญากรรมจ้า เพราะโจรกำลังนิยมใช้แอปนี้ในการปล้นคนด้วยนะ รู้หรือเปล่า นอกจากจะมีทั้งดีและไม่ดี ก็ยังมีแบบดีสุดๆด้วยนะ เพราะมันดลบันดาลให้ชาวอเมริกันส่วนใหญ่ทำในสิ่งที่คาดไม่ถึง ซึ่งก็คือการออกกำลังกาย อยากจะรู้จริงๆ ว่าถ้าแอปนี้แพร่ไปทั่วโลกแล้ว อะไรจะเกิดขึ้น คุณล่ะคะ คิดว่ายังไง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ